พรุ่งนี้ใครแพ็คก็พวกนี้แหละแพ็ค ใครว่างก็มาช่วยแพ็คได้ พรุ่งนี้มีงานแพ็คอีกวันหนึ่งหลังจากไปทอดกฐินเสร็จ ที่วัดนาป่าพงก็จะกลับมาแพ็คของต่อ เพราะว่าของยังแพ็คไม่เสร็จใครว่างสามารถมาช่วยกันได้อีกพรุ่งนี้อาจารย์ไปทอดกฐินที่วัดนาป่าพง
ใครว่างมาได้นะจ๊ะพระอาจารย์เปียหนองจอกจ้า
ไปทอดกฐินที่วัดนาป่าพงตอนช่วงเช้าคิดว่าประมาณสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงก็เสร็จแล้วก็จะกลับมาแพ็คของต่อในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราแพ็คของส่งหลังจากนั้นจะงานจะกลับไปอยู่ที่โรงงานเหมือนเดิมจ้ะ อย่าพิมพ์ซ้ำ แพ็คเสร็จแล้วเหรอตอนนี้แพ็คเสร็จแล้วรอรอตอนนี้รอแต่น้ำพริก น้ำพริกผลิตไม่ทันคนแพ็ค เพราะคนแพ็คเยอะเกิน แต่มันจะลุมเร็วไงแต่ปัญหาคือตอนเนี้ยตัวน้ำพริกกับผลิตได้ช้า
ปิดฝานะ
น้ำพริกตัวนี้ตอนที่ค้างอยู่ที่สุดคืออะไรปลาทู ปลาทูจะเป็นน้ำพริกที่ผลิตยากที่สุดใช้เวลานานที่สุด จึงเป็นเรื่องที่ต้องรอ ตอนนี้รอแค่น้ำพริกทุกน้ำพริกแพ็คมาจบหมดแล้วแล้วก็เอาลงเอาลงรอลงลังรอหมดแล้วตอนนี้รอแต่ปลาทูปลาทูมาปุ๊บเอาลงปิดกล่องได้เลยแล้วก็ปิดใบปากหน้าส่งได้เลย ส่งเร็วส่งไวส่งทัน ไม่ต้องกังวล ปลาทูมันทำยากสุดแต่อร่อยสุดนะปลาทูอ่ะ ใช่น้ำพริกปลาทูนี่ทำยากสุดอร่อยสุดดีสุด น้ำพริกที่เป็นโปรของเจนนี่จะมีทั้งหมดสี่กระปุก ปกติเราขายกระปุกละเก้าสิบบาทถ้าซื้อสี่กระปุกจะเหลือกระปุกละแปดสิบห้าบาท เราสามารถซื้อในราคาสี่กระปุกได้ในวันจันทร์ มันจะมีทั้งราคาในตะกร้ามันจะมีน้ำพริกตาแดง ปลาย่างไม่ใช่น้ำพริกตาแดงน้ำพริกเผาน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาร้าสี่น้ำพริก สี่น้ำพริก ที่เป็นโปรโปรของเจนนี่นะ โปรของเจนนี่ จะเป็นสี่กระปุกกระปุกละสองร้อยห้าสิบกรัมเท่ากับคนที่ซื้อสินค้าน้ำพริกในวันนั้นเนี่ยเท่ากับซื้อทั้งหมดหนึ่งกิโล ซื้อทั้งหมดหนึ่งกิโลกรัม น้ำพริกหนึ่งกิโลกรัมแค่สามร้อยสี่สิบบาท น้ำพริกหนึ่งกิโลกรัมแค่สามร้อยสี่สิบบาท ทะเบียนรถกอไก่พอพานแปดสองสองเก้า ห้าอะไรเนี่ยทอถุงเหรอ ห้ากอไก่ต่อเต่าเก้าห้าแปดเก้าถอยรถด้วยจ้า ฮะ มาทำหาแล้วก็สามคัน มาสามคันเลยนะ กอไก่พอพานสองแปดสองสองเก้า ห้ากอไก่ต่อเต่าเก้าห้าแปดเก้าถอยรถด้วยจ้า รถฟู้ดทรัคจะมาจอดเลี้ยงอาหารพวกเราเลย ขอบคุณบริการดีๆจากหมอเสงด้วยจ้า หมอเสงเป็นสปอนเซอร์ในการแพ็คของในวันนี้ด้วยการเลี้ยงอาหารฟู้ดทรัคเอารถเข้ามาเลยสามคัน ซึ่งกูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคือใครเอ้ยคืออะไรรู้ยัง ยังไม่รู้ ประเด็นคือกูแดกไม่ได้ไงคนอื่นแดกได้กูแดกไม่ได้
สามคัน
สามคันเลยนะมึง ฟู้ดทรัคฟู้ดทรัค
อาจารย์เหมือนหน้าบ้านเจนนี่เลยอ่ะ
ฮะ
เหมือนเหมือนหน้าบ้านเจนนี่เลยอ่ะ
เออใช่เหมือนหน้าบ้านเจนนี่
ใช่เหมือนหน้าบ้านเจนนี่
เจนนี่ก็มีสามคันเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
อันนี้วันนั้นมาให้ดารากินอันนี้ก็กูมาให้คนสูงอายุกิน
วันวันนี้หน้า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 บ้าน
รถฟู้ดทรัคนี้เป็นฟู้ดทรัคพิเศษต้องให้อาหารทางสายยางจ้า ต้องใช้แรงดันของรถในการดันอาหารเข้าสู่จมูก แล้วลงกระเพาะเลยไม่ต้องรับรสลิ้มลิ้มไม่ต้องลิ้มรสรสชาติจ้ะ บ้านนู้นเขาดาราบ้านนี้เขา ชรา ชราภาพชราแล้วชราละ ชราเถอะ ชราก่อน เอาเร็วอีกหนึ่งอีกหนึ่งแสนจะได้สี่ล้านใจกดจอกดใจเลยจ้าเร็ว กดจอกดใจเลยเราจะได้สี่ล้านใจแล้วกดจอกดใจกดจอกดใจกดจอกดใจแล้วจะสี่ล้านใจแล้วจะสี่ล้านใจแล้วอีกนิดเดียวจะสี่ล้านใจแล้วช่วยกันเคาะจอเคาะใจด้วยจ้าช่วยกันเคาะจอเคาะใจอีกนิดเดียวจะสี่ล้านใจแล้วเร็วจะสี่ล้านใจแล้วจ้าช่วยกันเคาะจอเคาะใจจะสี่ล้านใจแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสี่ล้านใจแล้วช่วยเคาะจอเคาะใจด้วยจ้าทุกคนเร็วช่วยกันเคาะจอเคาะใจด้วยจ้าสามจุดเก้าล้านแล้วสามจุดเก้าล้านแล้วเหลืออีกนิดเดียวเร็วจ้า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 ช่วยกันเคาะจอเคาะใจกดจอกดใจเลยจ้าโอ้ย รำคาญไอ้นี่ กดจอกดใจเคาะจอเคาะใจเลยจ้าเร็วช่วยกันกดจอกดใจเคาะจอเคาะใจเลยจ้าทุกคน จะสี่ล้านใจแล้วจ้าจะสี่ล้านใจแล้วจะเร็วจะสี่ล้านใจแล้วจะเร็วช่วยกันกดด้วยจ้า สี่ล้านใจเรียบร้อยจ้า สุดยอดไปเลยสี่ล้านใจเรียบร้อยแล้ว
เอาเอาขวดไอ้เอากระปุก
พาไปดูรถอาหารหน่อยยังมาไม่ถึงเขาแค่เคลียร์ทางเคลียร์ที่ เดี๋ยวพาลงไปดู เดี๋ยวพาลงไปดูฟู้ดทักเป็นอะไรยังไง เออไม่ได้กินก็ขอให้ได้ดูนิดนึงใครอยากแดกมาช่วยกูแพ็คของที่นี่จ้ะแล้วมึงจะได้แดกสมใจเลย ใครอยากดู มาดูที่นี่จ้ะแล้วมึงจะได้แดก
อ่ามามามาดูจะได้เด็ก
มาแดกแล้วช่วยแพ็คของนี่จะไม่ใช่แดกแล้วกลับ ฟู้ดทักฟู้ดทักสามคันกำลังมาสปอนเซอร์จากหมอเสงสปอนเซอร์จากหมอเสง โอ้อาจารย์เบียร์ทานสตาร์บัคเลยเหรอทำไมกูแดกไม่ได้หรือไง
โอ้ยผัดไทยด้วยผัดไทย
กูแปลกใจเลยทำไมกูถึงไม่มีปัญญาแดกสตาร์บัคหรือไง แดกไม่ได้เหรอ เออทำไมหน้าตากูต้องแดกของที่ขูดมาจากดินและละลายน้ำแดกเท่านั้นเหรอกูต้องแดกน้ำเลงน้ำโคลนผสมน้ำตาลนึกไงถึงจะสามารถแดกได้ถึงจะเหมาะเหมาะสมหรือคู่ควรกับกูทำไมกูถึงแดกสตาร์บัคไม่ได้กูไม่เข้าใจ ที่มึงยังแดกได้ทำไมกูจะแดกไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งกูก็แดกฟรีเขาซื้อมาให้กูกูไม่ได้ซื้อเองพลบากูซื้อในชีวิตกูกูไม่เคยซื้อสตาร์บัคแดกเขาซื้อมาให้กูวาสนาปากกูไม่เขาซื้อมาให้และทำไมกูถึงแดกไม่ได้กูไม่เข้าใจ เออแปลกจังเลยมาถามแดกสตาร์บัคเลยเหรออ้าวแล้วทำไมกูแดกไม่ได้ล่ะ โอ้ย กูละงงทำไมกูแดกสตาร์บัคเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต หน้าตาไม่ให้โอ้โห โอ้โห โอ้โห หน้ามึงอีลิงหน้าลิงย้อมปากชัดๆอีสันดานแหม่เจ้าเจ้าก็หน้าไม่ให้ กล้ามาก โอ้โหด่ากูไม่ดูหน้าตัวเองเลย
เดี๋ยวนะคะพี่แก้ว
พรุ่งนี้เป็นงานกฐินเขาไม่ทำผ้าย้อมปากแต่หน้ามือยังกับหน้าย้อมปากอีสันดาน หน้าต้องผ่านการตัดเย็บตัดย้อมมาไง มุกลึกเกินมองไม่ทันอีก เข้าไม่ถึง
น้ำมันจากไหนอ่ะ มีน้ำด้วยอ่ะ
ร่วมแรงร่วมใจกันดีมากรถอาหารกำลังมายังไม่ครบจ้าตอนนี้ที่หยุดเพราะว่าน้ำพริกหมด ทุกคนสามารถนอนพักได้นอนพักได้นะ เนี่ยนอนเลยนอนคนละนิดคนละหน่อยคนละสิบห้านาที น้ำพริกกองพะเนินเทินทึกมากเลย ไม่เสร็จอ่ะเดี๋ยวให้ดูน้ำพริกเดี๋ยวให้ดูน้ำพริก ว่าเยอะขนาดไหนเดี๋ยวดู เดี๋ยวให้ดูน้ำพริกที่กองอยู่รอลงรอรอลงลังอยู่ นี่คือน้ำพริกรอลงลังอยู่ นี่น้ำพริกอันนี้น้ำพริกปลาย่างไม่ใช่น้ำพริกเผา อันนี้ปลาแดง อันนี้ปลาแดง อันนี้ปลาร้า ไกลๆนี่ปลาร้านี่ปลาร้าเนี่ย นี่ปลาร้าเนี่ย แต่ตอนนี้เมื่อยล้ากันหมดแล้ว อันนี้คนชราจะไม่ใช่ปลาร้า อันนี้ไม่ใช่ปลาร้าจ้ะที่คนชราจ้ะ คนชราจ้ะล้าหมดแล้วจ้ะ เรารอน้ำพริกปลาทูมาอย่างเดียวตอนนี้ที่เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังพัก นี่ก็กำลังกรีด bubble ลงเรื่อยๆ พอกรีด bubble เสร็จแล้วก็จะมาห่อ ห่อจนได้เป็นกระปุกแบบนี้ อันนี้กรีด bubble แล้วก็ได้ห่อ ต้องห่อให้หมดเลย นี่แล้วก็แยกแยกเป็นจุดๆตัวตัวแล้วก็
เป็นที่